ต่อไปชาวราศีตุลพบเจอกับอะไรโอ้โห
สีตุลเลย อืมเงินเงินเงิน
เงินเงินนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีตุลก็จะขยันเป็นพิเศษนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะทำอะไรก็ตามแต่ก็ต้องเกี่ยวพันกันในเรื่องของรายได้และผลประโยชน์เพราะทุกอย่างดำเนินไปด้วยเงิน
อืม ครับ อืม
ถ้าทำอะไรแล้วมันไม่ได้เงินบางครั้งมันก็เหนื่อยมันก็ท้อแท้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเดือนนี้ทำให้ชาวราศีตุลจะต้องทำทุกอย่างเพื่อเก็บหอมรอมริบและเพื่ออะไรเพื่ออนาคตของคำว่าครอบครัวเพราะต่อไปในอนาคตข้างหน้าจะวางแผนเกี่ยวกับการมีบุตรนั่นเอง
อืม อ๋อครับผม
เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลก็เดือนนี้นะคะอาจจะดูในเรื่องของการมีบุตรแบบปุบปับก็เป็นได้นะ
แสดงว่าช่วงนี้ราศีตุลจะมีอะไรที่เกี่ยวกับเด็กเด็กเด็กเกี่ยวกับ่ลูก
เกี่ยวกับเด็ก ใช กับลูกเกี่ยวกับหลานหรือคนที่ยังเป็นมีชีวิตสมรสแล้วแต่ยังไม่ได้มีลูกมีบุตรก็เดือนนี้อาจจะมีในเรื่องของการ
อืม มีบุตรมีลูกอ
มีลูกมีบุตรมีข่าวดีซึ่ง
ื ม
ถ้ามีได้จริงๆภายในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นอภิชาตบุตรนะ
อ๋อ
ก็จะเป็นบุตรที่นำพาซึ่งความโชคดีนำพาซึ่งความรักเข้ามาสู่ครอบครัว
อื
แต่หลักๆแล้วกันค่ะสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยเดือนนี้ก็คือทำอะไรก็ตามแต่ก็คือทำเพื่อสร้างรายได้เพื่อหารายได้เน้นในเรื่องของการเก็บหอมรอมริบ
ม ครับ อืม อืม
นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะได้เกี่ยวพันกับบริวารที่เป็นเด็กบางคนก็อาจจะเป็นเด็กนักเรียนนักศึกษา
ครับ
หรือวัยรุ่นรุ่นเดียวกันจะได้ทำงานเกี่ยวกับคนที่ยังเป็นวัยที่ยังเขาเรียกว่ายังไม่ใช่วัยอายุมากอะค่ะ
อืม อืม
ก็จะได้ทำงานร่วมกันหรือการได้ออกเดินทางการได้ adventure สนุกสนานแบบสไตล์วัยรุ่น
อ๋อครับผม
ประมาณนั้นเนาะ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินก็อย่างที่พูดมาเมื่อกี้ค่ะว่าในเรื่องของการเงินก็เก็บหอมรอมริบทำทุกอย่างเพื่อสร้างรายได้ไม่ว่าจะเป็น
อืม
job นอก job ใน job เสริมต่างๆก็คือทำหมดเอาหมดก็คือขยันให้มากเดือนนี้ชาวราศีตุลจะขยัน
อืม
ถ้าเป็นในเรื่องของความรักทุกอย่างก็ตอบโจทย์ด้วยเงินเหมือนกันหมายถึงยังไงความรักจะดีถ้ามีเงินให้
ครับ โอ้
เพราะฉะนั้นก็ในเรื่องของความรักของชาวราศีตุลก็ต้องพยายามก็คืออย่างที่บอกอะค่ะจะรักอย่างเดียวจะกัดก้อนเกลือกินก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องเติมเต็มด้วยการเติมเต็มด้วยการเงินต่างๆหยิบยื่นช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงส่งเสริมฝ่ายชายฝ่ายชายจุนเจือฝ่ายหญิงจะเป็นการเอื้อซึ่งกันและกันหรืออีกนัยยะหนึ่งถ้าคนที่มีครอบครัวหรือมีบุตรอยู่แล้วเดือนนี้ก็จะมีภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกเยอะเป็นพิเศษค่ะอาจารย์โอม
อืม อืม ครับ อืม อืมครับผม
การเรียนพิเศษการซื้อ อุปกรณ์ทางด้านการศึกษาหรือการเข้าคอร์สเรียนต่างๆเพื่อเป็นการเสริมในเรื่องของความรู้ของเด็กนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเดือนนี้ถ้าใครที่มีในเรื่องของความรักก็อาจจะเกี่ยวพันกับคนที่อายุน้อยกว่า
ครับ อื ม อ๋อมีเด็กมาชอบ
มีเด็กๆมาชอบหรือตัวเราก็อาจจะทำตัวแอ๊บแบ๊วทำตัวเหมือนเด็กทำให้ดูสดใสเริงร่าเข้าไว้แล้วคุณจะมีเสน่ห์ถ้าคนที่เป็นโสดก็พยายามทำตัวให้ดูเด็กๆแบ๊วๆไว้
อืม อืม
แล้วคุณจะดูดีมีเสน่ห์นะคะ
อืมนะครับ
สำหรับชาวราศีตุล
แสดงว่าตุลนี่ก็จะเป็นแนวเด็กๆน่ารักอยู่กับเด็กๆนะฮะอยู่กับความสุขกับเด็กๆอยู่กับลูกๆหลานๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วไม่กับมีความสุขกับสัตว์เลี้ยงก็ได้นะเออมันก็เรียกว่าเลี้ยงสัตว์เป็นลูกเออบางทีก็เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็ว่าไป
ใช่ค่ะ